สอดคล้องโดยตรงกับทิศทางความเคลื่อนไหวของราคาทองคำแต่ทำไม 1,020 ที่เป็นแนวต้านสำคัญ ไม่ทะลุผ่านสักทีหนึ่งนะคะ เราจะมาจับสัญญาณนี้ใน Gold Outlook by YLG ค่ะ
สนับสนุนโดย YLG Bullion and Futures โทร 02 287 1155
พูดคุยกันนะคะกับคุณธิพานววัฒนทรัพย์ค่ะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ YLG Bullion and Futures ค่ะ สวัสดีค่ะคุณธิพาค่ะ
ค่ะ คุณโสภาสวัสดีค่ะ
สถานการณ์ในลิเบียเองเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาก็ถึงแม้ว่าจะมีมาตรการต่างๆออกมาจากสหประชาชาติเองนะคะ แต่ว่าสถานการณ์ดูก็ยังจะไม่ค่อยคลี่คลายไปในแง่ที่ดีขึ้นนะคะ
ค่ะก็ต้องรอดูท่าทีอีกนิดนึงเหมือนกันนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวผลักทำให้ราคาทองก็ยังขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ จะสังเกตได้จากเช้าวันนี้เองนะคะ หลังจากที่ราคาทองคำเปิดตลาดเอเชียมาช่วงเช้านะคะ ก็มีการดีดตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยที่บ่ายวันนี้เองก็มายืนอยู่ที่ระดับประมาณ 1,415 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ก็ปรับขึ้นมาประมาณ 7 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้แล้วจากช่วงเช้านะคะ
ค่ะ
ค่ะ
1,420 มีโอกาสไปถึงไหมคะ หลายคนบอกว่าเอ๊ะมันน่าจะถึงตั้งนานแล้ว ถ้าดูจากสถานการณ์ดูจากภาพข่าวที่เกิดขึ้นตอนนี้
ก็ถือว่าเป็นแนวต้านที่ค่อนข้างสำคัญมากนะคะสำหรับราคาทองคำนะคะ ก็คือถ้าสามารถทะลุ 1,420 เหรียญได้โอกาสที่จะกระโดดขึ้นไปเห็นระดับ 1,440 เหรียญ เอาเป็นว่าถ้าผ่าน 1,425 ดีกว่าค่ะ ถ้าผ่าน 1,425 เหรียญได้ มีโอกาสเห็น 1,440 เหรียญได้ค่อนข้างง่ายๆเลยนะคะ แต่ว่าก็อาจจะเป็นไปได้อาจจะยากนิดนึงนะคะ ยกเว้นว่าจะมีข่าวอะไรที่เป็นข่าวใหม่ แล้วก็เป็นข่าวแรงขึ้นมานิดนึงนะคะ
ค่ะ
โดยเฉพาะถ้าเป็นข่าวอะไรที่เกี่ยวกับน้ำมันนะคะ ถ้าจะออกมาเร็วๆนี้ ถ้าจะมีข่าวอะไรที่เป็นตัวผลักว่าตอนนี้ แหล่งผลิตน้ำมันตรงไหนได้รับผลกระทบบ้างแล้วทำให้ราคาน้ำมันขยับสูงขึ้น ตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่ผลักทำให้ราคาทองสูงขึ้น แต่ถ้ายังไม่มีเชื่อว่าอาทิตย์นี้ก็น่าจะยังไม่มี new high ก็น่าจะยังไม่มี new high เหมือนกันนะคะ แต่ว่า
ค่ะ
ยังไงก็ตามยังแนะนำให้นักลงทุนระมัดระวังในการลงทุน เพราะว่าระดับประมาณ 1,420 1,425 ถือว่าเป็นแนวต้านที่ค่อนข้างสำคัญ พอขึ้นมาแถวๆเราจะดูได้จากอาทิตย์ที่แล้วนะคะสูงสุดก็อยู่แค่ประมาณ
ค่ะ
1,418 เหรียญเท่านั้นเอง ขึ้นมาที่ระดับประมาณนี้ก็มีการเทขายทำกำไรออกมานะคะ ก็ระดับแถวๆนี้ก็ยังแนะนำให้นักลงทุนลงทุนตามกรอบโดยที่อาทิตย์นี้ก็เหมือนกัน กรอบอยู่ที่ระดับ 1,380 เหรียญจนถึง 1,420 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ก็คือแนะนำเห็นแถวด้านบนก็ขายทำกำไรแล้วก็ย่อลงด้านล่างก็ทยอยสะสม แต่ก็ไม่แนะนำให้ short ก่อน ก็แนะนำว่าทุกครั้งที่มีการย่อโดยจุดย่อที่ให้ safe ก็คือต่ำ 1,400 เหรียญถึงสามารถทยอยสะสมได้ เพราะว่าให้ระวังเรื่องการขายทำกำไรของกลุ่มกองทุนนะคะ เพราะว่า
ค่ะ
อย่างถ้าเกิดสถานการณ์ของทางตะวันออกกลางเองมีการคลี่คลายลงมาก็น่าจะทำให้ราคาทองคำมีการลดตัวลงมาได้ค่อนข้างเร็วด้วยเหมือนกันแต่ถ้าเกิดมีข่าวรุนแรงก็มีโอกาสที่จะทำให้ผลักขึ้นข้างบนค่อนข้างแรงค่ะ
ค่ะก่อนหน้านี้เราไม่ได้พูดถึงการเคลื่อนไหวของทิศทางราคาทองคำที่สอดคล้องไปกับราคาน้ำมันนานแล้วนะคะทำไมถึงสัปดาห์นี้ให้น้ำหนักเรื่องนี้คะ
ก็มองว่าด้วยความที่ราคาน้ำมันช่วงหลังมานะคะคุณโสภาขึ้นมาอยู่ที่ระดับประมาณขึ้นไปทะลุ100แล้วก็ลงมาอยู่ใกล้ๆประมาณ90กว่าๆนะคะคุณโสภาอย่างที่เราคุยกันถ้าสมัยในอดีตช่วงก่อนหน้าถ้าราคาน้ำมันยังอยู่แค่ประมาณสัก70กว่าๆนะคะช่วงนั้นอาจจะไม่ได้ส่งผลกับเงินเฟ้อมากนักนะคะแต่ว่าถ้าน้ำมันทะลุขึ้นมาสักอยู่ที่ระดับประมาณ80กว่า90หรือว่า100ขึ้นไปช่วงก็นั่นก็จะเป็นสัญญาณที่ส่งผลกับเงินเฟ้อนะคะดังนั้นหลังจากช่วงหมายถึงช่วงนี้ด้วยเหมือนกันถ้าน้ำมันที่มีการปรับตัวสูงขึ้นนั่นก็จะส่งเป็นสัญญาณที่ส่งผลสำหรับตัวเงินเฟ้อด้วยดังนั้นหลังจากนี้ก็หมายถึงว่าถ้าเวลาที่น้ำมันมีการขยับขึ้นก็น่าจะส่งผลสำหรับราคาทองคำให้มีโอกาสปรับตัวสูงขึ้นได้ด้วยเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะก็น่าจะ
แต่ก็ไม่ได้เสมอไปนะคะเพราะว่าถ้าตอนนี้เรามาดู
ค่ะ
correlation ก็ไม่ได้ไปในทิศทางสัก 8-90% ก็ค่อนข้างไปด้วยกันแต่ก็ไม่ได้มากขนาดนั้นค่ะ
ค่ะแต่ยังไงก็ดูเป็นปัจจัยควบคู่กันไปละกันนะคะในส่วนของ Gold Future เอง
ใช่แล้วค่ะ
สัปดาห์ที่แล้วเห็นกำไรเป็นกอบเป็นกำเหมือนกันนะคะสัปดาห์นี้ประเดิมวันนี้เนี่ยก็เห็นกำไรเหมือนกันถ้าเป็นไปได้เก็บกำไรขึ้นมาก่อนแล้วลงทุนเป็นรายวันหรือว่ายังพอที่จะถือสถานะข้ามวันได้คะ
ก็ยังแนะนำว่าถ้ามีกำไรก็ยังแนะนำให้ทยอยทำกำไรออกมานะคะ
ค่ะ
แล้วก็แนะนำว่าพอย่อลงมาข้างล่างก็แนะนำให้ทยอยสะสม long position แต่ว่าจุดที่ long position ก็ไม่อยากให้ใจร้อนบางคนอาจจะเห็นว่ากลัวว่าจะไปอีกก็จะรีบเข้ามาช้อนซื้อเพราะว่าจริงๆจังหวะราคาระดับประมาณนี้ก็ถือว่าค่อนข้างสูงมากแล้วเหมือนกันนะคะโดยที่จังหวะที่ปลอดภัยจริงๆก็อย่างที่แนะนำก็คือว่า
ต่ำ 1,400 ค่ะ
อยากจะให้ต่ำ 1,400 เหรียญถึงจะสามารถเข้ามาทยอยสะสมได้นะคะเพราะว่า
ค่ะ
ถ้ามีข่าวอย่างถ้าพอจะจำได้เมื่อประมาณอาทิตย์ที่แล้วที่มีข่าวว่าทางลิเบียคลี่คลายวันนั้นทองก็ลงมา10เกือบ20เหรียญภายในเวลาแป๊บเดียวเองนะคะซึ่งอะไรๆก็เกิดขึ้นค่อนข้างได้อยู่นะคะค่ะ
ค่ะ ค่ะ ปัจจัยสัปดาห์นี้ต้องติดตามมีเรื่องอื่นด้วยไหมคะอย่างบ้านเราเองตัวเลขเงินเฟ้อพรุ่งนี้จะมีนัยสำคัญอะไรไหมคะ
ไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะถ้าส่งผลก็น่าจะเป็นเรื่องของค่าเงินบาทที่น่าจะทำให้สัปดาห์นี้น่าจะเป็นการจับตามองของค่าเงินบาทที่น่าจะมีโอกาสในการแข็งค่าขึ้นนะคะของคุณสุภาแต่ว่าตัวที่อยากจะให้จับตามองน่าจะเป็นตัวเลขของทางสหรัฐอเมริกามากกว่านะคะคือดูแล้วก็แต่ถ้าเทียบน้ำหนักระหว่างข่าวหลายๆตัวนะคะตัวที่น้ำหนักเยอะสุดก็ยังเป็นสภาวะจลาจลของตะวันออกกลางแต่ว่าตัวที่รองลงมาก็เป็นสถานการณ์ของทางสหรัฐอเมริกานะคะซึ่งก็จะมีตัวเลขที่จะแถลงออกมาได้ตั้งแต่วัน
ค่ะ
ทุกๆวันนะคะแต่ตัวหลักก็จะเป็นวันพุธกับวันศุกร์ที่อาจจะต้องติดตามด้วยเหมือนกันค่ะ
ค่ะ ค่ะได้ค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทิศทางของราคาทองคำนะคะแนวต้าน 1,420 1,425 ยังเป็นแนวต้านสำคัญสำหรับสัปดาห์นี้ ซึ่งคุณธิภาบอกว่าน่าจะยังไม่ได้เห็น new high ใหม่นะคะ เพราะว่าระดับนั้นกองทุนเองเขาก็มี ราคาในส่วนของทองคำที่จะทยอยขายทำกำไรออกมาเหมือนกัน กลยุทธ์ตอนนี้ค่ะ ถ้าเป็นไปได้ขึ้นมาชนแนวต้าน 1,420 ทยอยขายทำกำไรก็ได้ แต่ถ้าเกิดใครจะเปิด long position นะคะ ระดับที่ต่ำกว่า 1,400 ดอลลาร์สหรัฐต่อทรอยออนซ์ค่ะ เป็นระดับที่น่าสนใจสูงขึ้นมากกว่านั้นเสี่ยงเกินไปนะคะ ที่จะลงทุนในช่วงนี้ กรอบสำหรับสัปดาห์นี้ค่ะ 1,380 ถึง 1,420 ดอลลาร์สหรัฐต่อทรอยออนซ์ค่ะ คุณผู้ชมที่สนใจอยากจะได้ข้อมูลเรื่องของทิศทางราคาทองคำและกลยุทธ์การลงทุนในทองคำแบบเจาะลึกแบบนี้ ติดต่อไปได้ที่ YLG นะคะ